ครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมา แนะนำนะครับสำหรับช่างเชื่อมมือใหม่ หรือว่ามือเก่าแล้ว แต่ยังขาด ความรู้นะครับในการเชื่อมเหล็กนะครับ ก็รับชมได้นะครับ คลิปนี้ผมจะ มีความรู้มาแนะนำนิดๆหน่อยๆนะครับ ผู้ใดรู้แล้วก็เลื่อนผ่านนะครับ ผู้ใดบ่ทันรู้ก็สิแนะนำ เชื่อมเหล็กวิธีใดนะครับบ่ให้โครงสร้างมันเสียทรง นะครับ ก็จะมีคลิปให้ดูแนะนำวิธีการเชื่อม นี่ครับโครงสร้าง ส่วนเราแต้มโครงสร้างมันไว้แล้วเบิด นะครับแต้มโครงสร้างไว้แล้วเบิด ลักษณะการเชื่อมนะครับ เราเชื่อมจุดนี้ เขาก็จะเชื่อมต่อเนื่องนะครับ เชื่อมต่อกันไปสิ ถ้าเชื่อมต่อกันไปมันจะทำให้เหล็กมันร้อนนะครับเหล็กก็จะเป็นการดึงตัวนะครับมันจะเสียทรงทำให้ ที่เราแต้มไว้มันจะเสียทรงมันจะบ่สวยนะครับเราแต้มจุดนี้ เราเชื่อมจุดนี้ นะครับเราก็ไปเชื่อมจุดพุ่น นะ สลับเปลี่ยนกันไปรอให้ฝั่งนี้มันเย็นก่อน นะครับ แล้วก็ค่อยมาเชื่อม ฝั่งพุ่นฝั่งพุ่นอย่าให้ เคล็ดลับง่ายๆนะครับอย่าให้เหล็กมันร้อน ในลักษณะเส้นเดียวกันอย่างนี้นะครับ ถ้ามันร้อนแห้งพร้อมๆกันมันจะดึงตัว นะครับเหล็กมันจะดึงตัวมันจะเสียทรง นะครับ ลักษณะการเชื่อมก็คือเชื่อมจุดหนึ่งฝั่งนี้ แล้วมาเชื่อมอีกฝั่งนี้ ไปเชื่อมอีกฝั่งหนึ่งที่ไม่เย็น วนไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะแล้วเสร็จ ก่อนจะเชื่อมก็ต้องแต้มให้แน่นหนาถาวรก่อนนะครับ แต้ม ลักษณะการแต้มให้แต้มมันแน่นหนาถาวรสองด้านนะครับ ค่อยๆเชื่อม นะครับ คลิปเล็กๆน้อยๆนะครับ ฝาก ช่างเชื่อมมือใหม่ หรือว่าอยากทำเองนะครับ